ค่ะ ดิฉันชื่อเปิ้ล ณิชมน BN ศูนย์แปด นะคะ เอ่อ จะพูดถึงความรู้สึกโครงการนี้ก่อนเลยว่า รู้สึกดีค่ะ แค่ชื่อโครงการนี่มันท้าทายเรามากเลยก็คือ เอ่อ โครงการฝ้าท้าปลิว เออ สำหรับผิวหน้าของเปิ้ลเองเนี่ย จะเป็นคนที่หน้ามีจุดด่างดำ มีกระ แล้วก็มีฝ้า ไม่ค่อยมาก แต่จุดด่างดำและรอยเหี่ยวย่นเนี่ยเยอะมาก ไปเราจะมาดูนะคะ สิ่งที่ทางบริษัทส่งมาให้เรา นี่ค่ะ หนึ่งกล่องนี้นะคะ ในหนึ่งกล่องนี้เขาก็จะประกอบไปด้วย ทั้งหมดหกกระปุกนะคะ เมื่อเราเปิดในกล่องนะคะ ที่เปิดมาก็จะเจอนี่ คิว อาร์ code เพื่อสแกนรับของรางวัลอะไรต่างๆนานา ก็อยากจะฝากติดตามพวกเราทุกคนว่าเอ่อทั้งสิบคนว่าพวกเราจะทำความสำเร็จมาให้กับตัวเองได้มากแค่ไหน